สวัสดีค่ะทุกคน มาถึง EP 5 ซึ่งเป็น EP สุดท้ายสำหรับซีรีส์ชุดวัสดุซ่อมกันแล้วนะคะ จากตอนก่อนๆ เราได้คุยกันทางวัสดุซ่อมแบบซีเมนต์และพอลิเมอร์ไปแล้ว แต่บางครั้งนะคะ โครงสร้างไม่ได้แค่ซ่อมอย่างเดียว แต่อาจต้องเสริมกำลังให้แข็งแรงกว่าที่เคยเป็น เหมือนการอัปเกรดร่างกายให้ฟิตกว่าเดิมเลยค่ะ วันนี้เราจะพูดถึงวัสดุเสริมกำลังโครงสร้างที่ใช้กันจริงในวงการก่อสร้างค่ะ
ถูกต้องครับ การเสริมกำลังหรือ strengthening แตกต่างจากการซ่อมทั่วไป เพราะไม่ใช่แค่ฟื้นฟูสภาพเดิม แต่คือการเพิ่มสมรรถนะโครงสร้างให้รับแรงได้มากขึ้น ตอบโจทย์หลายกรณี เช่น โครงสร้างต้องรองรับน้ำหนักเกินกว่าที่ออกแบบไว้เดิม หรือมีการเปลี่ยนแปลงการใช้งานครับ หรือทำงานผิดพลาดทำให้คอนกรีตมีกำลังหรือโครงสร้างรับกำลังได้ไม่ได้อย่างที่ออกแบบ อ่ะ ลองไปดูเอกสารที่อาจารย์ให้ไปนะ แล้วบอกอาจารย์ว่ามีอะไรบ้าง
นี่เลยค่ะ อันแรกเลยนะกันนะครับอาจารย์ เหล็กเสริมและแผ่นเหล็ก อันนี้หนูเคยเห็นตามสะพานเก่าๆที่เอาแผ่นเหล็กมาติดเสาใช่ไหมคะ
ช่างสังเกตจริง ๆ ใช่แล้วครับ วิธีนี้เราเรียกว่า steel plate bonding ใช้การยึดแผ่นเหล็กเข้ากับคอนกรีตเดิม เพื่อเพิ่มกำลังรับแรงดัดหรือแรงเฉือน ข้อดีคือหาง่ายและรับแรงได้จริง แต่ข้อจำกัดคือเพิ่มน้ำหนักโครงสร้าง และอาจเกิดสนิมถ้าไม่ป้องกันอย่างดี
ต่อมาคาร์บอนไฟเบอร์และไฟเบอร์เสริมแรง FRP อันนี้เป็นอันที่อาจารย์เคยเชิญบริษัทที่จำหน่ายและติดตั้งวัสดุประเภทนี้มาบรรยายและสาธิตให้พวกหนูดู วันนั้นหนูได้ลงมือเองเลย เอาไฟเบอร์ไปพันรอบเสาคอนกรีต ดูเท่มากเลยค่ะ
ถูกต้องครับ วัสดุ FRP เช่นคาร์บอนไฟเบอร์หรือ glass fiber มี strength to weight ratio สูงมาก หมายความว่าเห็นมันเบาๆ บางๆ แต่มันแข็งแรงมากๆเลย แข็งแรงกว่าน้ำหนักตัวเองหลายสิบเท่า ใช้เสริมแรงดัด แรงตึง และแรงเฉือนได้ โดยไม่เพิ่มน้ำหนักโครงสร้างมากนะครับ ข้อดีคือทนทานต่อการกัดกร่อน ติดตั้งรวดเร็ว แต่ก็มีข้อจำกัดอยู่นะ คือราคาสูง และต้องการผู้เชี่ยวชาญในการติดตั้งนะครับ พวกนี้ต้องใช้คู่กันกับ epoxy และมีทิศทางในการติดตั้ง เวลาอาจารย์จะใช้ก็ยังต้องให้วิศวกรเทคนิคของบริษัทที่จำหน่ายมาแนะนำ
นอกจากเหล็กกับไฟเบอร์ ยังมีวิธีอื่นอีกไหมคะอาจารย์
มีครับ เช่น concrete jacketing คือการหุ้มเสาหรือหุ้มคานด้วยคอนกรีตพิเศษ ร่วมกับเหล็กเสริม เพื่อเพิ่มขนาดหน้าตัด และความสามารถในการรับแรง หรือ epoxy injection หรือ grout injection ใช้สำหรับอุดรอยแตกร้าว และเพิ่มกำลังในเชิงโครงสร้าง วิธีนี้มักใช้ในกรณีที่โครงสร้างยังใช้งานอยู่ และไม่สามารถรื้อถอนใหญ่ได้ครับ
แล้วงานเสริมกำลังนี่ต้องอ้างอิงมาตรฐานอะไรคะ
มีหลายมาตรฐานครับ เช่น ACC 402.2R Guide for the Design and Construction of Externally Bonded FRP System for Strengthening Concrete Structure หรือ EN 1504-9 General Principle for the Use of Product and System in Concrete Repair and Strengthening และมยผของไทย ที่กำหนดแนวทางการเสริมกำลังโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กครับ
สรุปเลยนะคะ การเสริมกำลังโครงสร้างก็เหมือนการอัปเกรดให้แข็งแรงกว่าเดิม วัสดุที่ใช้มีทั้งเหล็ก แผ่นเหล็ก คาร์บอนไฟเบอร์ ไปจนถึงคอนกรีตพิเศษ แต่การเลือกใช้ต้องดูให้เหมาะกับสภาพจริง และอ้างอิงมาตรฐานวิศวกรรมเสมอ
ถูกต้องครับ และสำหรับคนที่อยากเจาะลึกถึงเรื่องรายละเอียด ทั้งการคำนวณ การออกแบบ และตัวอย่างงานจริง สามารถอ่านเพิ่มเติมจากเอกสารอ้างอิงที่ผมแนบไว้ในลิงก์ครับ
เผลอแป๊บเดียวก็มาถึงตอนสุดท้ายของซีรีส์นี้แล้วนะคะ ตั้งแต่ EP 1 จนถึงตอนนี้เราได้เดินทางเรียนรู้เรื่องวัสดุซ่อมกันแบบครบทุกมิติเลยค่ะ
ใช่ครับ อาจารย์ขอทบทวนกันอีกครั้งว่าเราได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้าง เปิดดูตามเอกสารได้เลยนะครับ EP 1 บทนำและหลักการ เราเห็นความสำคัญของงานซ่อมแซม และเข้าใจหลักการ compatibility ความเข้าใจกันระหว่างวัสดุซ่อมกับคอนกรีตเดิม ว่ามีทั้งเชิงมิติ เชิงกล เคมีไฟฟ้า และกำลังยึดเกาะ EP 2 หลักการเลือกวัสดุซ่อม 2.1 เราได้ลงลึกถึงรายละเอียดเชิงวิศวกรรม ว่าทำไมการเลือกวัสดุที่เหมาะสมถึงสำคัญ และจะพิจารณาคุณสมบัติไหนบ้าง EP 3 วัสดุซ่อมประเภทซีเมนต์ 2.3 เรารู้จักปูนซ่อมแซมโครงสร้าง ปูนเกร้าไม่หดตัว รวมถึงข้อควรระวังและมาตรฐานที่เกี่ยวข้อง EP 4 วัสดุซ่อมประเภทโพลิเมอร์ 2.4 เราศึกษาวัสดุอย่างอีพ็อกซี่ โพลีเอสเตอร์ อะคริลิก หรือ MMA ที่โดดเด่นเรื่องกำลังยึดเกาะ และการป้องกันการซึมผ่าน และ EP 5 วัสดุเสริมกำลังโครงสร้าง เราได้เห็นว่างานเสริมกำลังไม่ใช่แค่ซ่อม แต่คือการอัปเกรดโครงสร้าง โดยมีทั้งเหล็กเสริม แผ่นเหล็ก FRP และวิธี jacketing หรือ grouting ครับ
สรุปแล้วนะคะ อาจารย์ได้ทำให้พวกหนูเห็นภาพชัดเจนว่า วัสดุซ่อมแซมไม่ใช่เรื่องหยิบอะไรก็ได้มาใช้ แต่ต้องเข้าใจคุณสมบัติ ข้อจำกัด และมาตรฐานของแต่ละชนิด เพื่อให้การซ่อมแซมยั่งยืนจริง ๆ ค่ะ
ถูกต้องเลยครับ และสิ่งสำคัญที่สุดที่อยากฝากไว้ก็คือ งานซ่อมที่ดีต้องเริ่มจากการวิเคราะห์ปัญหาให้ถูกต้อง เลือกวัสดุที่เหมาะสมกับปัญหาและสภาพแวดล้อม ปฏิบัติตามมาตรฐานวิศวกรรม และคำแนะนำของผู้ผลิต ถ้าทำครบทั้ง 3 เรื่องนี้ เราก็มั่นใจได้ว่างานซ่อมจะมีทั้งประสิทธิภาพ ความปลอดภัย และความยั่งยืนครับ
สุดท้ายนี้ หนูอยากขอบคุณผู้ฟังทุกคนที่ติดตามซีรีส์นี้มาตลอดค่ะ และอย่าลืมนะคะ ถ้าใครอยากอ่านรายละเอียดเชิงลึกเพิ่มเติม อาจารย์เติ้ลได้แนบเอกสารอ้างอิงไว้ในลิงก์ สามารถเข้าไปศึกษาได้เต็มๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่ในซีรีส์หน้า ที่เราจะพาไปเรียนรู้เรื่องวัสดุ และเทคนิคทางวิศวกรรมอื่น ๆ ที่น่าสนใจ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เดี๋ยว ก่อนทุกคนฟังจนจบแล้วคิดเห็นยังไง ก็คอมเมนต์ให้เราหน่อยนะ จะได้เอาไปปรับปรุงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันชุดต่อไป บ๊ายบาย